สวัสดีครับ กลับมาพบกับ nana สาระเช่นเคยครับ วันนี้ครับ nana สาระก็ยังมีสิ่งดีๆ มาแนะนำกับทุกท่านอีกแล้วนะครับ โดยสิ่งที่ผมจะแนะนำวันนี้นะครับก็คือ วิธีการเปลี่ยนหน้าตัวเรานะครับ ลงในวิดีโอที่เป็นหน้าคนอื่นนะครับ เหมือน ในรายการ Face Off นะครับ ประมาณอย่างนั้นนะครับ ที่เป็นแฝดคนละฝาอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ตัว AI ตัวนี้อาจจะต้อง เสียค่าใช้จ่าย ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ หน้าที่เราใส่ลงไปมีความละเอียดสูงนะครับ แต่วันนี้ผมจะแนะนำวิธีการใช้งานฟรีนะครับ แต่ว่าความละเอียดอาจจะไม่ได้สูงมากนักนะครับ แต่ก็พอที่จะสามารถทำงานได้นะครับ โดยเริ่มต้นนะครับ เราจะมาในส่วนของ AI ที่ชื่อว่า remaker.ai นะครับเราก็จะเข้ามาในส่วนของเว็บไซต์ของเขาเนาะ จากนั้นเราจะไปในส่วนของ AI Tool ตัวนี้ครับก็คือเครื่องมือตัว AI นะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปตรงข้างล่างตัวนี้เลย ก็คือ Face Swap นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เมื่อเราเข้ามาตรงส่วนลักษณะแบบนี้ ผมแนะนำว่านะครับให้ล็อกอินก่อนนะครับ คลิกเข้าไปอย่างนี้เนาะแล้วก็ลงชื่อล็อกอินเข้าไปได้เลยนะครับ เลือกเป็นอีเมลของพวกเราเนาะ เราก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นเราเลือกในส่วนของฟรีเครดิตตัวนี้นะครับ ซึ่งเครดิตของพวกเขาเนี่ยมีให้30 เครดิตนะครับ เราก็ใช้งานไปตามที่เราเห็นสมควรเนาะ ทีนี้เรามาดูวิธีการสำหรับการเปลี่ยนหน้าเราลงในตัวไฟล์วิดีโอที่เป็นของคนอื่นนะ ตัวนี้ครับผมเตรียมไฟล์วิดีโอที่ผมดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ ก็คือไฟล์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ไฟล์วิดีโอตัวนี้ครับก็จะเป็นหน้าของ ผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่เป็นชาวต่างชาตินะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วผมก็ได้เตรียมรูปของผมไว้นะครับ ก็คือรูปนี้นะครับ ให้ดูสักแป๊บหนึ่งนะครับ ผมก็จะใช้รูปนี้นะครับไปแทนนะครับ เรามีวิธีการนะครับก็คือว่าเราจะเลือกมาในส่วนของวิดีโอ swap face ตัวนี้ครับ คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นครับเราจะเลือกอัปโหลดนะครับอัปโหลดตัวไฟล์วิดีโอที่เราต้องการใส่ลงไปนะครับ ผมก็จะหาตัวไฟล์วิดีโอนะครับ ใส่ลงไปอัปโหลดเข้าไปเนาะ เขาบอกว่าไม่ให้เกิน 30 นาทีใช่ไหมครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นผมก็จะอัปโหลดรูปภาพนะครับ ที่ผมได้เตรียมไว้ก่อนหน้านี้ครับ อัปโหลดลงไป เลือก Open ไปนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะ มาทำการเปลี่ยนใบหน้าของเรานะครับ วันนี้ผมจะใช้นะครับในส่วนของตัวนี้นะครับ คลิกไปนะครับ แล้วก็รอเว็บไซต์เขาประมวลผลสักครู่หนึ่งนะครับ ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ความเร็วนะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวอินเทอร์เน็ตของพวกเรานะครับ รวมไปถึง ตัวไฟล์วิดีโอด้วยนะครับ ว่ามันมีความใหญ่แค่ไหนนะครับ หรือว่าความยาวของวิดีโอยาวแค่ไหนนะ ตรงส่วนนี้ก็จะต้องรอจนกว่าจะครบ 100% นะครับ เดี๋ยวผมจะกอข้ามไปเลยนะครับ ตรงส่วนนี้ กอข้ามไปในส่วนของที่เป็นตัว 100% เลยแล้วกันนะครับ ทีนี้ครับเมื่อครบ 100% แล้วเราจะมาดูไฟล์วิดีโอกันนะครับ ที่เปลี่ยนจากหน้าชายฝรั่งคนนี้แล้วเอารูปผมนะครับ หน้าผมไปใส่จะเป็นลักษณะแบบไหนเรามาดูกันนะครับ ว่าความละเอียดมันจะได้มากแค่ไหนนะครับ ที่เป็นการใช้ฟรีเนาะ นี่ก็คือลักษณะของการเอาหน้าของเรานะครับ มาใส่ในตัวไฟล์วิดีโอนะครับ ที่เป็นของคนอื่นนะ อันนี้ก็คือหน้าผมเนาะจะสังเกตว่าความละเอียดนะครับ ก็ยังเบลอๆอยู่นะครับ ยังไม่ได้ มากมายนะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้ความละเอียดที่มากกว่านี้นะครับ ก็อาจจะต้องชำระค่าบริการของเขาหรือว่าเสียค่าใช้จ่ายให้กับเขานั่นเองนะครับ ตัวนี้เราสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ โดยการคลิกที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ ที่เป็นลูกศรตัวนี้ครับ จากนั้นเราก็ทำการเปิดไฟล์ดูนะครับ เมื่อดาวน์โหลดขึ้นมาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะลอง play ให้ดูนะครับ รอประมวลผลสักครู่หนึ่งเห็นไหมครับ เราก็จะได้ไฟล์วิดีโอที่ออกมาเป็นหน้าของพวกเรา แต่ว่าอยู่ในร่างของคนอื่นนั่นเองนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมไม่มากก็น้อยนะครับ ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง nana สาระให้กับผมด้วย เพื่อที่ว่าผมจะได้มีกำลังใจนะครับ ไปหาเนื้อหาไปหาคอนเทนต์ดีๆ มาแนะนำกับทุกๆท่านได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ